yeah <laughs> พ่อไปแล้วร้องตามทำไมเมื่อกี้ก็ออกไปเที่ยวมาแล้วดูโอ้ยเด็กนอนเด็ก นเด็กนั่งรอพ่อนะคะพ่อออกไปข้างนอกแล้วไม่พานะคะดูหน้าต่างนั่งรอพ่อเมื่อไหร่พ่อจะขับรถกลับมานะคะน้องรอพ่อแล้วครับหอูเศร้าเลยเศร้าเลยพ่อไม่พาไปด้วยโอ กลับมาแล้วฮฮพ่อไปไหนมาอ้าว มอ้โอคิดถึงคออยไม่ค้อไปแค่ยีสิบนาทีคิดถึงใจจะขาด ถึงกันใจจะขาดเย่พ่อบอกฉันจะทำยังไงกับเธอเนี่ยฉันจะทำยังไงกับเธอดีเนี่ยแสนดีอืมอ่ะให้พ่ออุ้มอีกออนพ่ออีกฮือ